สั่งงานแล้วเงียบเฉย จัดการอย่างไรเมื่อลูกน้องไม่เชื่อฟัง สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่ Leaders Lounge ครับ พื้นที่สำหรับหัวหน้ายุคใหม่ที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ฟังเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ สั่งงานน้องในทีมไปอย่างชัดเจนแล้วนะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาเป็นอีกอย่าง หรือแย่กว่านั้นคือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พอไปตามงานก็ได้คำตอบสั้นๆว่า อ๋อ ครับ แล้วก็เงียบหายไปเหมือนเดิม มันเป็นความรู้สึกที่ทั้งอึดอัด ทั้งหงุดหงิด และบางทีก็ทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือเราเป็นหัวหน้าที่ไม่ดีพอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปัญหาสุดคลาสสิกนี้กันครับ เป็นหัวหน้าแต่ลูกน้องไม่เชื่อฟัง เราจะรับมือกับมันอย่างไรดี ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ แต่ด้วยหลักการและจิตวิทยา เพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ตึงเครียด ให้กลายเป็นโอกาสในการพัฒนาทั้งตัวเราและทีมครับ Part หนึ่ง หยุด แล้วสวมบทนักสืบ หาสาเหตุที่แท้จริง ก่อนที่เราจะกระโจนเข้าไปจัดการ ดุด่า หรือตัดสินว่าลูกน้องคนนั้นดื้อ หรือไม่มีความรับผิดชอบ ผมอยากให้คุณผู้ฟังที่เป็นหัวหน้าทุกคนครับ หยุดก่อน แล้วลองสวมบทบาทเป็นนักสืบดูสักนิดครับ เพราะพฤติกรรมไม่เชื่อฟัง มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำต่างหาก คือสาเหตุที่แท้จริง ซึ่งอาจจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งในนี้ครับ เขาไม่เข้าใจจริง ๆ lack of clarity บางทีสิ่งที่เราคิดว่าชัดเจน อาจจะไม่ชัดเจนสำหรับเขาครับ เราอาจจะสั่งงานเร็วไป ใช้ศัพท์เทคนิคที่เขาไม่คุ้นเคย หรือให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนทำให้เขาไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นหรือทำอะไรต่อ เขาอาจจะขาดทักษะหรือความมั่นใจ lack of skills or confidence เขาอาจจะอยากทำนะครับ แต่ไม่รู้วิธีทำหรือกลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ดี เลยเลือกที่จะนิ่งเฉย หรือพยายามทำในแบบของเขาเอง ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการ เขาไม่เห็นด้วยกับวิธีการ disagreement นี่คือข้อที่ท้าทายครับ ลูกน้องบางคนอาจจะมีประสบการณ์หรือมุมมองที่แตกต่าง เขาอาจจะคิดว่าวิธีที่เราสั่งมันไม่มีประสิทธิภาพ หรือมีวิธีที่ดีกว่า แต่เขาไม่กล้าพูดตรงๆ เลยเลือกที่จะแสดงออกด้วยการดื้อเงียบ เขาหมดไฟ lack of motivation ปัญหานี้อาจจะลึกกว่าแค่เรื่องงานครับ เขาอาจจะกำลังรู้สึก burnout ไม่พอใจกับบทบาทหน้าที่ รู้สึกว่าทำไปก็ไม่ได้รับการยอมรับ หรือมีปัญหาส่วนตัวที่กระทบกับงานอยู่ก็เป็นได้ เขากำลังลองของ testing boundaries ในบางกรณีซึ่งอาจจะเป็นส่วนน้อย เขาอาจจะกำลังท้าทายอำนาจของเรา หรือมีปัญหาเรื่องทัศนคติต่อการทำงานจริง ๆ ซึ่งเป็นเคสที่ต้องจัดการอย่างจริงจังครับ เห็นไหมครับว่า การไม่เชื่อฟังมีที่มาที่ไปได้หลากหลายมากครับ การที่เรายังไม่ทันเข้าใจสาเหตุ แล้วด่วนตัดสินไปก่อน อาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกครับ
แผนปฏิบัติการ ห้า ขั้นตอน เปลี่ยนผู้ตามให้เป็นผู้ร่วมทีม The How to เอาล่ะครับ หลังจากที่เราตั้งสมมุติฐานถึงสาเหตุต่างๆ แล้ว ก็ถึงเวลาลงมือปฏิบัติกันครับ ผมมีแผนปฏิบัติการ ห้า ขั้นตอนมาฝาก ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทบทวนตัวเองก่อน มองกลับมาที่ตัวเองครับ ครั้งล่าสุดที่เราสั่งงานไป เราสื่อสารชัดเจนพอหรือยัง เราให้อุปกรณ์ ข้อมูล และเวลาเพียงพอไหม การเริ่มต้นจากการมองตัวเองจะช่วยลดอคติ และเปิดใจเราให้กว้างขึ้นครับ ขั้นตอนที่ สอง นัดคุยแบบตัวต่อตัว Schedule a one on one สำคัญที่สุด อย่าแก้ปัญหานี้กลางที่ประชุม หรือตะโกนถามข้ามโต๊ะเด็ดขาดครับ มันคือการประจานและทำลายความสัมพันธ์ ให้เชิญน้องเข้ามาคุยในห้องประชุมเล็กๆ หรือในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัว บอกเขาว่า พี่มีเรื่องอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับโปรเจกต์ X หน่อย พอมีเวลาไหม สร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย ไม่ใช่การเรียกมาสอบสวน ขั้นตอนที่ สาม เริ่มบทสนทนาด้วยการ ฟังก่อน อย่าเพิ่งเริ่มต้นด้วยการต่อว่าครับ ให้เริ่มต้นด้วยคำถามปลายเปิด เพื่อสำรวจมุมมองของเขา เช่น พี่อยากจะเช็คความเข้าใจหน่อยนะครับ งาน X ที่เราคุยกันไป พอจะเล่าให้พี่ฟังอีกทีได้ไหมว่าน้องเข้าใจว่าต้องทำอะไรบ้าง พี่สังเกตว่างานชิ้นนี้ยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าติดปัญหาตรงไหนอยู่หรือเปล่า มีอะไรให้พี่ช่วยได้ไหม พี่รู้สึกว่าเราอาจจะยังมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องนี้ อยากให้น้องช่วยแชร์มุมมองของน้องให้พี่ฟังหน่อย ตั้งใจฟังครับ ฟังเพื่อจะเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อจะตอบโต้ ขั้นตอนที่ สี่ หาทางออกร่วมกัน และกำหนดความคาดหวังใหม่ Co-create solution and set expectation หลังจากที่เข้าใจปัญหาแล้ว ให้ช่วยกันหาทางออกครับ ถ้าเขาไม่เข้าใจ ก็อธิบายใหม่ ถามย้ำอีกครั้ง โอเค งั้นเรามาสรุปตรงกันนะว่า หนึ่ง สอง สาม คือแบบนี้ ถ้าเขาขาดทักษะ ก็เสนอความช่วยเหลือ เดี๋ยวพี่ไกด์ให้ดูรอบหนึ่งก่อนไหม หรือลองไปดูคอร์สออนไลน์เรื่องนี้ดู เดี๋ยวบริษัท support ถ้าเขาไม่เห็นด้วย นี่คือโอกาสทองครับ ไอเดียของน้องน่าสนใจมากเลยนะ งั้นเราลองเอาวิธีของน้องกับของพี่มาผสมกันดูไหม ทำให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของงานร่วมกัน สุดท้ายปิดการสนทนาด้วยการสรุปความคาดหวังที่ชัดเจน และอาจจะกำหนด deadline ย่อยๆ เพื่อติดตามความคืบหน้า ขั้นตอนที่ ห้า ติดตามผลและให้ feedback Follow up and feedback การคุยครั้งเดียวอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้ทันทีครับ เราต้องคอยติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเขาทำได้ดีขึ้น ให้ชมทันที เฮ้ย งานนี้เป๊ะมากเลย ขอบคุณมากนะที่ปรับแก้ให้ การให้ positive feedback จะช่วยเสริมสร้างพฤติกรรมที่ดีครับ ถ้ายังเหมือนเดิม ก็ต้องกลับไปที่ขั้นตอนที่ สอง อีกครั้ง แต่ครั้งนี้อาจจะต้องพูดคุยอย่างจริงจังมากขึ้น
Part ที่ สาม เมื่อการพูดคุยใช้ไม่ได้ผล Escalation Plan มาถึงช่วงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ แต่ในความเป็นจริงมันเกิดขึ้นได้ คือเมื่อเราทำทุกอย่างแล้ว แต่พฤติกรรมยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย เราจะทำยังไงต่อ หนึ่ง. ยกระดับการสื่อสาร เปลี่ยนจากการพูดคุยธรรมดา เป็นการให้feedback อย่างเป็นทางการมากขึ้น อาจจะมีการบันทึกการพูดคุยเป็นลายลักษณ์อักษร verbal warning written warning เพื่อให้เขาทราบว่านี่คือเรื่องที่ serious สอง. กำหนดแผนพัฒนารายบุคคล Performance Improvement Plan ทำงานร่วมกับฝ่ายบุคคล หรือ เอช อาร์ เพื่อวางแผนพัฒนาที่มีเป้าหมาย และกรอบเวลาที่ชัดเจนว่า เขาจะต้องปรับปรุงเรื่องอะไร ภายในเมื่อไหร่ และมีผลลัพธ์ที่วัดได้ สาม. การตัดสินใจขั้นสุดท้าย หากผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วยังไม่มีอะไรดีขึ้น ก็อาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องพิจารณาว่า เขาเหมาะสมกับทีมและองค์กรของเราจริง ๆ หรือไม่ การปล่อยคนที่ไม่ใช่ toxic or unfit employee ออกไป บางครั้งก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมที่เหลืออยู่ครับ อย่าลืมว่าหน้าที่ของหัวหน้าคือ การดูแลทีมโดยรวม ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งครับ สรุปและปรับมุมมอง โดยสรุปนะครับคุณผู้ฟัง การจัดการกับลูกน้องที่ไม่เชื่อฟัง คือบททดสอบความเป็นผู้นำของเราอย่างแท้จริงครับ หัวใจของมันไม่ใช่การใช้อำนาจเข้าบังคับ แต่คือการใช้ความเข้าใจและการสื่อสารเป็นเครื่องมือ ลองเปลี่ยนมุมมองจากทำไมเขาถึงไม่ทำตามที่เราสั่ง เป็นเราจะทำอย่างไรให้เขาอยากทำงานนี้ให้สำเร็จไปพร้อมกับเรา เพราะสุดท้ายแล้ว การเป็นหัวหน้าไม่ใช่การมีคนมาคอยทำตามสั่ง แต่คือการนำพาให้คนที่มีความสามารถหลากหลาย อยากที่จะเดินตามและเติบโตไปพร้อมกับเราครับ ขอบคุณที่ติดตาม Leaders Lounge ในวันนี้ครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้และสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นได้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Feelife ของผมด้วยนะครับ สัญญาว่าจะหาเรื่องดีๆ มาให้รับฟังกันเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ